หนึ่งช้อน สองช้อน โอเคเลย คน แหม สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ ผมจะพามาเฮ็ด ตับหวานนะครับ ใส่ตับหมูนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เอาตับหมูไปล้างในน้ำเกลือนะครับ ขยำขยำออกนะครับผม บ่ให้มีกลิ่นคาวนะครับ เกลือสิดับกลิ่นคาวได้นะครับผม ล้างให้สะอาดนะครับ ก่อนเราจะเอาไปหั่นนะครับผม แบบนี้แหละครับ ใส่ปิ้งครับผม นี่ ต่อไปเราก็จะหั่นนะครับ หั่นตามลายขวางครับผม สิเอาตอนน้อยตอนใหญ่ตอนหนาตอนบางก็ แล้วแต่ ความชอบนะครับผม นี่ครับ ผมมักประมาณนี้ครับผม หั่นเลย อาหารอีสานเฮาเฮ็ดง่ายๆครับผม หั่นแล้วเฮาก็จะเอาไปล้างน้ำเกลืออีกรอบนึงนะครับ เพื่อ บ่ให้คาวนะครับผม เพราะว่า ยังมีสีเลือด อยู่นะครับผม นี่ครับ ทั้งหมดนี่ก็ ตับตัวนี้ก็ สามสิบสี่บาทนะครับผมซื้ออยู่เอ่อห้องเย็นแถวตลาดวรกิจนะครับ ก็สดใหม่ครับผม ไป ซื้อหามาจัดเมนูได้ครับผม นี่ครับ อ่าเฮาก็ล้างอีกรอบนะครับ ขยำขยำนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อย ล้างให้สะอาดนะครับ จะบ่คาวครับผมเฮ็ดกินเอง ไปกินอยู่ร้านบางเทื่อมันก็ออกกลิ่นคาวๆจักหน่อยนะครับก็ บ่ว่ากันครับผม แต่เฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็เฮ็ดสะอาดสะอาดครับ นี่ล้างแล้วเฮาก็จะเอาไปไปลวกไปลวนนะครับ สุกหน่อยสุกหลายก็ตามชอบครับผม น้ำเดือดแล้วก็ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็รากผักชีลงไปนะครับ นี่ใส่รสดีเกลือ เอาตับหมูมาลวกครับผมอ้าวคนคนคน บ่ทันใจครับ ลวนเลยครับ นี่
ขั้นตอนการปรุงนะครับ เครื่องปรุงเฮาก็มี ผงชูรส พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา หลักนะครับผัก ต้นหอมผักชี หอมแดงผักนาวใบมะกรูดแล้วก็ พริกขี้หนูซอยนะครับผมแล้วก็ ผักชีฝรั่งนะครับ มาปรุงกันเลยครับผม เราจะใส่ผงชูรสลงไป แล้วก็ พริกป่นนะครับ ประมาณนี้ผมหมักเผ็ดนะครับใส่ไปสองช้อน แล้วก็ ใส่น้ำปลานะครับ ตามใจชอบนะครับผมผมใส่ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ใส่ มะนาว ผมใส่สีเดียวนะครับไผ่มากเปรี้ยวก็ใส่หลายนะครับผม แล้วก็ คน คนให้เข้ากัน โอเค แล้วก็ชิมรสนะครับ ขาดเปรี้ยวนะครับผมขาดเปรี้ยว อ่า ความเค็มเลยนะครับเดี๋ยวใส่น้ำซุปนิดนึง คุกคิกคุกคิก โอเค ความเปรี้ยวความเค็มได้แล้วนะครับเพราะว่า ตอนที่เขาลวน เขาก็ใส่เกลือกับรสดีนะครับผม รสชาติกลมกล่อมเลยครับ โอเค ใส่ผักลงไปเลย นี่ ทำง่ายๆอาหารอีสานนะครับ สุดยอด ตับหวานครับมื้อนี้ กินกับข้าวเหนียว ก็สวยกันเลยนะครับตับเนี่ย เขาจะเอาซุกหรือว่าเอาปานกลางก็แล้วแต่ผู้มักนะครับผม แต่ผมแนะนำก็ให้เป็นซุกนะครับเพราะว่า กินดิบบ่ดีครับผมแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักครับผม แล้วแล้วแต่คนชอบ โอเคครับ ใส่แล้วเขาก็ใส่ ข้าวคั่วตามหลังนะครับผม นี่ หนึ่งช้อน สองช้อนโอเคเลย คน แหม สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ โอเคครับผม ลงไกลๆครับผมนี่ไปกินครับพี่น้อง กะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปกินข้าวนะครับกะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ใกล้ๆใกล้ๆโอ้โห แจ๋ว